มา สวัสดีครับวันนี้ผมเดินทางมาตลาดแม่ริมนะครับก็เดี๋ยวจะไปดูของ ขายหน่อยหนึ่งครับพอดีว่าเดี๋ยวจะวิ่งเข้าไปเส้นแม่ฮ่องสอนแล้วครับก็ เดี๋ยวไม่มีอะไรกินระหว่างทางไง อย่างน้อยได้ส้มมาก็ยังดี ได้ไส้กรอกลูกชิ้นไหมยังดีส้มน่าสนใจครับโลละ30 35อะไรก็มี เมื่อเช้า ไม่รู้ที่ไหนวะ อยากกินที่ไม่แวะก็อยากกินสดๆอะไรเงี้ยเข้าตรงนี้เลย นี่ มันจะมาซื้อโอ้โลละ50ก็น่ากินนะแต่ว่าที่แวะดูใส่ไปผมจะกินไม่แวะนะเพราะว่าผมจะกิน แต่ว่าอะไรแบบ original แบบธรรมชาติธรรมชาติ แล้วก็มาดูของขายในนี้ด้วยนะครับว่ามีอะไรมั่ง นั่นจะเป็นเครื่องในไก่ เย็นไม่พอแล้วว่ายังไงเนี่ยลองดูนี่ครับบรรยากาศ ดูป่าดีกว่า ดูปลา แอปเปิ้ลนี่ก็น่ากินนะเนี่ยซื้อไปสักแผงก็น่าจะดีนะ แต่ว่าต้องปอกเปลือกนะถ้าซื้อแอปเปิ้ลแต่ถ้ากล้วยนี่ก็โอเคอยู่แต่ว่าน่าจะขายกล้วยทอด ปลาหมึกหอยแครง กุ้งมีหมดเลยกุ้งตัวใหญ่น่ากินไหม ปลานิล ปลาสดๆเลยครับมีปลาแม่น้ำด้วยปลาสวายปลาบึก ยังไม่โดนใจสายกินครับโอ้นี่อย่างนี้คือนี่เลย จากบ่อนะ ดุกปลาดุก พุทรานี่ขายเยอะมากช่วงนี้คือเขาขายพุทราครับเอาไว้ตามข้างทางเส้นแม่สรวยเยอะมากๆเลย ส่วนกับว่าปีให้เปิดดูนะครับก็สามารถไปเลือกกินเลือกใช้ได้มาดูผักบ้าง ก็มีพริกมีมะนาวมีมะเขือส้ม มีขนมเส้นก็มี แกงอะไรก็มีขนมจีนก็มี ส้มนี่โลละ30ผมอยากกินแบบนี้คือที่มันใกล้จะเน่าแล้วมันก็เปลือกไม่ค่อยแว้งในค่อนข้างจะดี นะครับดูก่อนนะเจ้า
อันนี้40 บาท
นะ เล็งและร้านนี้น่าจะผ่าน ปลาย่างไข่ปิ้งก็มีแคบอ่องอ้อปลาย่างก็น่าสนใจ เราเดินดูนิดนึงนะครับพอดีจอดรถแล้วนะครับพักรถด้วยนะครับเพราะว่าเดินทางมาไกลโอ้น้ำพริกกับผัก อ๋อโถเรามีข้าวเปล่าด้วยโอ้โหนี่สิ่งที่ผมอยากกินมากที่สุดตอนนี้ นี่น้ำพริกก็ไม่เท่าไหร่หรอกผมมีถั่วเน่าเจ้าเสน่ห์อยู่ไงแต่ก็ได้ผักโอ้ยมะเขือเผามะเขือต้มนี่ชอบเลยน้ำลายไหล ไก่ทอดอะไรก็มีหมด ได้กินข้าวบนรถไว้แต่จะซื้อน้ำพริกหนุ่ม ข้าวเปล่านะครับ โอ้ยน้ำลายไหล ดูข้าว ข้าวโพด ขนมปัง หมูปลาทอดกำลังเลงก่อนจะกินมีหมูก็มี แคบหมูก็ดีครับน่าสนใจ ขนมปังก็มี ขนมหวาน เดินดูก่อนเดินดูก่อนเดี๋ยวจะกินอะไรผมเห็นร้านผักต้มแล้ว สับปะรดก็มี <laughs> บนรถผมก็มีสับปะรดนะครับแล้วก็จะมีแมลงทอดมี กับข้าวแล้วก็จะมีไอ้นี่ด้วยนะมีแหนมส้มจีนส้ม ว้าวน่าสนใจ น่ากินอันนี้ก็เป็นข้อไก่เนาะ อันนี้มีอะไรบ้างน่องควายนึ่ง น่องควายนึ่งอ๋อนี่เป็นเกี่ยวกับควายหนังควายต้ม มีผักกูดด้วย ดูผักก่อน ดูผักดูผักดูผัก ขนมหวานก็มีครับแต่เดินข้างในเนาะ เห็ดเห็ดเห็ด ผักฮี อันนี้ผักฮีใช่ไหมครับ นี่ครับเจอผักฮีแต่ว่ามีคนต้มให้แกงให้กินอยากกินมากเลยผักฮี ซื้อไปจะเน่าปะเนี่ย หายากนะครับผมจะลองเสี่ยงดวงไปดีกว่า จะไปหานางเอกต้มให้กินนะครับ ถุงนี้ได้ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
5 บาทค่ะ
ฮะ
20 บาท
เหรออ่ะยิ้มใหม่ได้ไหมครับเพราะว่ามันยังสดอยู่เลย
ไอ้แม่ถามหน่อยเหรอ
ครับ
แม่ดูรายการแม่ก่อน
อ๋อใช่อ๋อใช่ครับใช่ครับ
แม่ได้ก่อน
แม่ดูแล
ที่ทำอาหารนะ
ขอบคุณครับดูคลิปดูใครบ้างอะดูผมคนเดียวหรือว่าดูรุ่น
ดู หลายคนนะ
อะไรคนเนาะขอบคุณครับแม่
แล้วมากี่คนวันนี้มากี่คน
วันนี้มาคนเดียวครับ มาเที่ยวตลาดหน่อยแม่แล้วแม่บ้านอยู่ไหนอะ
แม่อยู่บ้าน หมู่8
หมู่แปดเนาะแม่ริมเนาะนี่แม่ริมใช่ไหม
ใช่
แม่แตง
แม่แตง
อ๋อครับแม่
แม่หันมาเข้าคล้ายเข้าคาลองถามก็รู้
เห็นเล็งอยู่ตั้งนาน <laughs> ขอบคุณครับแม่อันนี้นี่
ไอ้เอา 20 บาทกันค่ะ
เอา20 บาทก็พอครับไม่รู้ว่าจะมีคนทำให้กินหรือเปล่าซื้อไปก่อน
อ๋อ
เพราะว่ากลัวจะไปถึงมืดพอดีจะไปนู่น อันนี้มันจะค้างคืนได้ไหมเนี่ย
ได้กะ มาเป็นยังคะ
ถ้า อย่างนี้มันได้สักหม้อถึงหม้อไหมเนี่ย
สักถ้วยเนี่ย ถ้วยกว่า
ถ้วยกว่าเหรอถ้วยกว่า
เอา2 ขีดบอก30อ่ะ
อ่ะได้
เนาะ
เพราะว่าไม่รู้ว่าจะได้ทำไม่มีคนทำให้เนี่ย
อ๋อ
ครับ
ใส่หมูสามชั้น
ครับได้ใส่หมูสามชั้นเนาะของคนที่ใส่หมูสามชั้นอยากกินมานานมากเลยอยู่ภาคกลางไม่มีแต่ไม่มีคนทำให้เคยกินอยู่
อ่า ใส่มะเขือเทศไหมเนาะ
จะไปซื้ออย่างอื่นต่อครับเดี๋ยวไปซื้อข้าวเปล่ากับ มะเขือ เราตอนนี้ไม่ได้ครับขอบคุณครับ
เจ้า
ไปต่อเข้าไปข้างในต่อนะเดี๋ยวมาเดินดูตลาดข้างในรอบหนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นร้านลาบอะไรเนี่ยเห็นลุงเด่นมาซื้อบ่อยกับข้าวก็น่ากิน วันนี้ลาบขึ้นชื่อกับข้าว เนี่ยร้านเลือบเนี่ยเขาขึ้นชื่อเลย ลาบเนื้อสดๆลาบหมูสดๆเนี่ย
หมูลาบควายครับ
เอาเป็นควายเนาะ เอาควายเลยหมูเลยเดี๋ยวแป๊บนึงครับกำลังเล็งจะเอาควายเลยเอาหมูดี เคยมาซื้ออยู่
ก็มีหมูก็มียำใหม่ๆเลย
ครับใหม่ๆอยู่เลยเนาะนี่ เอา
หมูก็ลำครับเนาะ
จิ้นควายดีกว่า
ควายเนาะ
ควายน่าจะไม่มีพวกสารพิษไงหมูยังมีแบบพวกบางทีไม่
ใส่ดีครับเนาะ
ครับ50 บาทขอโทษจ่ายตังค์ก่อนนะครับนี่ได้ลาบควายแล้วเดี๋ยวจะไปซื้อข้าวอีกแล้ว ไข่ดีด้วยอ่ะโอเคจ่ายตังค์ก่อนนะครับ อ่ะต่อเดินเข้ามาในตลาดครับมาดูกบไม้ครับกบไม้ละ10แล้วก็จะมีปลาบึกหรือปลาสวายเนี่ย ก็ใส่เป็นถุงๆนะครับ กบไม้ละ80โอ้ดูหน่อยนะแม่เนาะ
กบไม้80นะครับ
ครับเบิ้งเนาะเบิ้ง พอจักหน่อยเน่ โอเคเดี๋ยวไปข้างในต่อ นั้นครับนะก็ไปเน้นของกินดีกว่า คือตรงนี้จะมีของกินอีกนิดหน่อยครับนะเดี๋ยวผมจะออกไปซื้อข้าวแล้วนะครับ มีร้านกาแฟด้วย โอ้ไก่ย่างไก่ย่างน้ำผึ้งนี่ไก่ย่างน้ำผึ้งครึ่งตัว50ก็น่ากินนะไก่ย่าง ครึ่งตัว50แต่อยากกินน้ำพริกอ่ะ แล้วก็มีไก่ย่างตูดไก่ ตูดไก่ไม่ได้น้ำลายไหลมันเยิ้มเลยนี้ตูดไก่ ตับไก่ ยังไม่สุก ขนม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  โอ้ยนี่มันอย่างกับปลาร้าแต่ว่าเป็นน้ำปลาน้ำเคยไปนะ คือนี่เหมือนน้ำเคยที่บ้านผมเลยแต่ไม่ใช่ปลาร้านะครับ เป็นคล้ายๆน้ำปลาดิบอะ อร่อยมากเวลามันเป็นอะไม่ต้องต้มนะกินแบบ งอนมีตัวหนอนนะอุ้ยแซ่บมาก อันนี้น้ำเคยใช่ไหมครับแม่อันนี้น้ำปลาใช่ไหม
ปลาจ้อม
ปลาจ่อมนะ
อันนี้ปลาจ้อมไม่ใช่ปลาร้า
ไม่ใช่ปลาร้านะปลาจ่อม
ปลาร้ามันไปอีกอย่างนึง
นี่ไข่ขวดเท่าไหร่นะแม่
ขวดละ60 บาทอ่ะ
เอาไปทอดอย่างเดียวเลยเนาะ
นะ
เอาไปทอดเนาะปลาจ่อมนี่คือเอาไปทำอะไรเนี่ย
เอาไปยำ
ยำเนาะยำปลาจ่อมไม่เคยทำ ปลาจ่อมปลาจ่อมต้องทำเป็นว่ะ
มันจะออกเค็มๆมายำกับข้าวกับ ข้าวกับข้าวคนเมือง
อะไรเป็น ข้าวหมากนี่ถุงเท่าไหร่เนี่ย
2 ถุง 25
2 ถุง 25เนาะ
เรียก13 บาท
ขนุนก็มีไว้2 ถุงเนาะ ตกลงไม่ได้กินข้าวเราจะอาการแล้ว ถั่วก็มี 25แม่ ปลาจ่อมน่ากินมากเลย ทำไว้นานยังอะแม่
ไม่นานแล้วเหรอ
มันอย่างงี้มันอยู่ได้นานได้เท่าไหร่อะ
สักครึ่งปีนะประมาณครึ่งปี
ฮะ
สักครึ่งปีอะ
ครึ่งปีเลยนะอ๋อโธ่ น่าซื้อไปทำที่เป็นเอาไปยำปลาจ่อม ว่าแล้วก็ซื้อเลย
กินยังไม่เป็นนะ
ผมกินอยู่ผมกินเป็นอยู่ที่บ้านมีอยู่ กันอันนี้ก็มีผลไม้อย่างเดียวแล้วเดี๋ยวเดินซ่องนี้ดีกว่าซ่องนี้น่าจะมีของกินอีกนิดหน่อย แม่ เย้ายวนใจเหลือเกิน อ่ะเท่าไหร่นะ
60 บาท
60 บาทนะเอาไปลองดูมันไม่เน่านะ
มะนาว
ถ้าหกเลยน้องนี่คือรับรองว่ากระจายเลย กินตลบอบอวน
เอาไปกินอย่างไรอ่ะ ไปยำนะ
ใส่ตะไคร้ใส่หอม มะนาว อันนี้มันเค็มไหมแม่
เค็มหน่อย ถ้าไม่เค็มมันก็เน่า
ใส่ชูรสก็เค็มนิดๆก็ได้อยู่นะไม่ต้องต้มเลยนะกินสดๆอย่างนี้เลยนะ พริก
คนก็เอาไปต้มต้มเอาแต่น้ำมัน ยำ
อ๋อผมชอบกินดิบ
กินดิบก็ยำดิบอะ
เอาแล้วมา
ใส่พริกแต้ดิบก็ได้พริกแห้งก็ได้พริกแห้งต้องไปคั่วให้มัน
แห้งก็ได้นะ
แห้งๆหน่อยนะ
ไม่ไหม้หน่อยเนาะแห้งๆเนาะ
ต้องขนาดถึงว่าดำปีใช่นะ
ครับแม่
งาม ก็ไป ยุ่ยๆใส่ ผักต้นหอมผักชี
ครับ
ใส่หอมแดง
ต้นหอมผักชีเนี่ย
กับข้าว
จะกินให้หายยากเลย
กระเทียมไม่ใส่ก็ได้ใส่
ไม่ได้กินนานแล้วไงเห็นแล้วนี่น้ำลายไหลบางคนเขาใส่ข้าวคั่วแบบไม่รู้อะ
บางคนก็เอาข้าวคั่วใส่มันจะออกเปรี้ยวหน่อย
ข้าวคั่วก็ใส่ได้เนาะมันจะออกเปรี้ยวหนึ่งใส่ข้าวคั่วแล้วจะอร่อยครับผมเคยกินอยู่พ่อทำให้กินครับอร่อยมากสูตรผม สูตรไทยพวน แน่ถ้าเป็นเมื่อก่อนเขาจะเรียกว่าลาวพวนครับเดี๋ยวนี้ผมเป็นไทยพวนแล้วนะ โอ้นี่ผักอะไรวะเนี่ย น่าจะเป็นถั่วงอก ถั่วก็มี ส้มตกลงไม่ได้กินส้มแล้วครับส้มผมไปแล้วผมเล็งขนุนไว้แล้วนะครับ ขนุนมันไม่มีไงแต่เขาจะทำขายหรือเปล่า มะม่วง20ส้มโอองุ่นแก้วมังกร นี่ครับหนังควายต้มที่นี่เยอะมากเลยขายเป็นขีดน้องควายนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีน้ำข่า หนังหมูทอดแล้วก็จะมีไส้หมูมีปลาแห้ง โอ้แคบหมูไร้มันแล้วก็จะมี ไอ้พวก แมลงทอดครับโอ้เสียงจิ้งหรีดร้องแสดงว่าที่นี่เขามีจิ้งหรีดแน่ๆเลยหลุดมาจากนี้เปล่าไม่รู้ เยอะมากนะครับช่วงนี้แมงกะชอน ไหม รถด่วนก็มีครับทอดกรอบใส่กล่องแล้วก็มีแมงอีเนียงแล้วก็จะมี แมงดาครับเป็นตัวผู้นะครับน่าจะหอมๆเลยมีปลาหมึก ในนี้เลี้ยงจิ้งหรีดนะร้องไม่หยุดเลยเนี่ย นี่มีไก่มีปลาซาบะด้วย
ก้างป่านะก้าง
นี่มีปลาส้มด้วยครับ
เอามาให้กินฟรีลูกโอ้โห กันนี้โหแล้วกันนี้จะสั่งบ่อยๆอีบ้าไอ้บ้า
แล้วก็มีปลาช่อนแดดเดียว ปลานิลแดดเดียว ปลาดุกน่าจะลมควัน ปลาแห้งนี่ถ้า
ว่าอันกันนี้จะมาสั่งมากินบ่อยๆก็
จะอร่อย ตรงนี้ก็จะเป็นผักและโซนนี้จะเป็นผักหมดเลยนะครับ นี่มีผักสลัดพร้อม คนได้แบบฮี่แล้วนะครับ แล้วก็มีไก่บ้านด้วยอ่ะ นี่แมงดาเขาขายเป็นคู่นะ แล้วมีไก่บ้านเป็นตัวน่ากินมาก
อ๋อนี่อ่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่บอกนี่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  <laughs> อันนี้น่าจะเป็น อันนี้ไก่บ้านตัวนี้ อันนี้ไก่บ้านหรือไก่เลี้ยงเนี่ย
ไก่บ้านครับผม
ไก่พันธุ์ อ๋อนี่ไก่บ้านไปน้อง
ครับผม
เนื้อเหลืองดีจัง ขอดูก่อนนะครับ
เอาออกในคลิปอีกแล้วเหรอครับ
ครับเที่ยวตลาดหน่อยครับ ตลาดแม่แตงครับ ของเยอะมากครับ ก็บ่ายๆกว่าแล้วนะครับ ยังไม่เย็นมาก ของก็มีอะนี่ปลาก็สดเยอะเลย นะที่มีของอุ้ยปลาดิ้นไปเดี๋ยวถ้ามีกระทะนี่เดี๋ยวไปดิ้นในกระทะเลย แล้วก็จะมีหน่อไม้หน่อส้มนะครับ ผักกาดดองก็มี ก็สุดตลาดแล้วนะครับ ถือว่าเรียบร้อยนะครับ ข้างหลังก็จะเป็นเขียงหมูนะครับ อาหารทะเลสดก็มีด้านหลัง มินิมาร์ทมีพร้อมครับข้างๆก็เป็นบักแตงโมโอ้ ก็เดี๋ยวผมจะไปซื้อของอีกนิดหน่อยเป็นข้าว แล้วก็น้ำพริกหนุ่ม แล้วก็จะเป็นมะเขือ ต้มอยากกินมากเลยนะครับ ไม่ได้กินนานครับ คือกระบอกกินมะเขือนี่ดีนะแก้โรคมะเร็งผมจะบอกทุกคนฟังเลย เป็นเรื่องที่ดีเลยกินมะเขือเนี่ยอย่าให้พลาดเลย
ก็แปะเอานะมันก็ไม่
โอ้ยยิ่งข้างในนี่ส้มยิ่งถูกนะจะรู้ว่าเปรี้ยวหรือถูกเนี่ย
เดี๋ยวเจ๊เอาของเก่ามาลงไป
ขอข้าวก็แล้วกันนะ แต่ว่ากูกินไปก็กลัวจะง่วงนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมกับการเดินทางมาเที่ยวตลาดของผมนะครับ วันนี้ก็ vlog ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากไม่ได้เดินนานแล้วครับ กินขนมอะไรก็มีลูกอมมีหมดนะครับ เดินได้ครับทุกตลาดก็จะมีของขายแตกต่างกันไป แล้วแต่วัตถุดิบที่หาได้แล้วก็พืชพันธุ์ธัญญาหารที่เขาเก็บมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆกับแคบหมูนะครับ นี่มี หมูหวานหมูแผ่นด้วย ไก่ย่าง พริกไทยดำครับโอ้จะเป็นคนละตรงนู้นนะครับ คนละแนวกัน อ่ะโอเคไปแล้วนะครับ สุดตลาด ที่แม่แตง ไปเดินทางครับ ไปซื้อข้าวกันนะครับ ไปแล้วเจอกันนะครับ มีลาบดิบด้วยมันต้องกินนะไม่กินนี่คือ เสร็จแน่เลยครับอาจจะกินเย็นๆระหว่างการเดินทางนะครับ